อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งเกือบสามทุ่มแล้วแม่นบ่หญิงไฟก็มาแล้วค่ะอุ้ยโชคดีบ่คักที่จริงนะฉันคิดว่าฉันสิบ่ได้ขึ้นไลฟ์กับพวกเธอแล้วเด้เพราะว่าหยังตีไฟบ่ได้ดับซื่อๆค่ะสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็หายก็คิดว่าเออมื้อนี้พักผ่อนอีกมื้อนึงแต่ว่า เอฟ ซี ก็คือสิท่าแต่ว่าเป็นหยังดอกว่าเดี๋ยวจังว่าบอกมาอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังทีหลังจังซี่นะแต่ว่าแต้มบุญดุจจ๋าพาแซบก็ยังเยอะอยู่ค่ะแสดงว่าเฮาพวกเฮาน่ะมีบุญร่วมกันได้หญิงฉันก็เลยได้มาไลฟ์สดบอกแบบๆให้พวกเธอฟังและนี่ค่ะสามคนพ่อลูกก็ได้รับเรียบร้อยแล้วเด็กชายดินแดนเด็กชายตูตุนก็นอนฟังพอเพิ่นตอบแชทลูกค้านอนฟังพอเพิ่นเฮ็ดงานแม่นบ่เพิ่นค่ะบัดนี้ก็รับไปเองเลยเด้นี่ล่ะ creator คนต่อไปแอดมินคนต่อไปปลูกฝังไว้แต่น้อยๆค่ะ <laughs> เช้านี้คุณพ่อก็ตื่นแต่เช้ามาหาใส่บาตรได้เพิ่นวางไดฮู้บ่โอ้ยฉันบ่ได้ใส่บาตรโดนแล้วไปหาใส่บาตรก่อนนะว่าซั่นว่าแต่ว่าถามว่าตื่นแต่เช้าปานใดบ่บ่ค่ะก็เพิ่งตื่นบางหกโมงนี่ล่ะแล้วเบิ่งแม่ย่าฉันใส่ไปแล้วได้วัดนึงเพิ่นมาใส่เอาวัดที่สองวัดที่สามเด้ <laughs> ก็บ่ได้เช้าปานใดเด้ก็มีสาวอันนึงมาคอมเมนต์ทวงฉันอีกแล้วเด้อุ้ยขายครีมอีหยังมาหน้าเฒ่าแท้ว่าซั่นว่าเอาอีกแล้วเด้หญิงฉันก็เลยบอกว่าเอาเธอหน้าตาเธอขนาดใส่แอปเด้หน้าเธอมันก็ยังคือขี้กระป๋อมถือเหรียญสลึงค่าข้ออยู่เลยเอาเอาล่าสุดเฮากับผู้ให้นำกันนั่นล่ะจับมือกันเฮาเพื่อนกันฉันก็เลยวาจั่งสิพอแต่ฉันคอมเมนต์ตอบกลับไปแบบนั้นบัดนี้หญิงเอ้ยเครียดให้ฉันหัวตั้งดังแถเอาล่าสุดว่าให้ฉันวางในหูบ่ทำไมพูดแค่นี้รับไม่ได้เหรอทำไมเป็นคนดังเจ้ายอมรับบ่ได้ตีว่าข่อยว่าให้เอาหญิงบ่แม่นว่าฉันยอมรับบ่ได้แต่ว่าแต่เธอก็ยังเว้าได้ฉันก็เว้าได้คือกันแหมเฮาสองคนมันก็มีปากซ้ำกันแม่นบ่ล่ะ <laughs> ฉันบ่ทันได้เว้าคำใดเลยว่าฉันรับบ่ได้แต่ว่าท่วงมาฉันก็ท่วงกลับไม่โกงแหมบอกแล้วค่ะเป็นบุคคลสาธารณะแล้วไงบุคคลสาธารณะก็มีปากเด้อ <laughs> หลังจากคุณพ่อเพิ่นใส่บาตรแล้วแม่นบ่เพิ่นก็ซุ่มกล้องไปหาลูกสาวเพิ่นค่ะลูกสาวเพิ่นนั่งหน้างอลอกงอกนั่งกินทอดปลาหมึกอยู่เป็นหยังว่าตีเพิ่นถึกแม่ว่าให้เพราะว่าหยังว่าตีแม่บอกว่าแม่บ่ให้เงินไปหลายดอกเพราะว่าหยังตอนแม่ซักผ้าแม่เห็นอีหลาซื้อของเล่นใส่ในถุงเสียแต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็บอกว่าหนูไม่ได้ซื้อหนูเอาไปจากบ้านแล้วนะก็เลยเครียดที่เครียดบ่แม่นหยังเด้ก็คือเครียดว่าแม่ว่าให้ในสิ่งที่เจ้าของบ่ได้เฮ็ดเจ้าของบ่ได้ผิดนั่นนะแม่ก็เลยขอโทษกันยกใหญ่ค่ะ <laughs> แล้วอีกอย่างมันก็ผสมลงกับตอนที่แม่บังคับให้เพิ่นกินข้าวพร้อมค่ะแม่บอกว่าข้าวปั้นนี่กับปลาหมึกกินให้มันเบิดถ้าบ่เบิดแม่สิบ่ให้เงินไปโรงเรียนแล้วแม่สิให้ห่อปลาหมึกน่ะไปกินอยู่โรงเรียนนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเครียดไปใหญ่พอเพิ่นก็เลยไปอ่อยเอาค่ะ <laughs> โศกนาฏกรรมเช้านี้แต่ทุกอย่างก็ happy ending จบไปด้วยดีเพราะว่าน้องมิวนะนางเป็นคนที่โกรธหายหายเร็วหลังจากนั้นก็ได้ส่งพี่สาวไปโรงเรียนแล้วแม่นบ่ก็เหลือบักน้อยๆนี่แหละบักโตป้วนนี่แหละ <laughs> อันใดย่ามใดบุนี่หญิงย่ามใดสิได้ไปโรงเรียนนำเขาบูหลายคนก็สิถามยายเจ้าสิเอาน้องดินแดนไปโรงเรียนตั้งแต่ปีใดหญิงเนอร์เซอรี่เขารับตั้งแต่ปีใดฉันเอาไปตอนนั้นล่ะค่ะหลายคนก็สิบอกว่ามันเร็วโพดบ่ค่ะฉันสิฮู้จักให้ลูกฉันนะฮู้จักไปแบบว่าเข้าสังคมเข้าหาคนอื่นได้จังซี่นะบ่บ่แม่นหยังดอกฉันคร้านเลี้ยง <laughs> หยอกๆค่ะจากนั้นฉันก็สิมาหาจอบเบิ่งแม่ย่าอยู่สวนข้างเฮียนค่ะแม่ย่าเฮ็ดอีหยังว่าตีเล่าบอกว่าสวนมันก็บ่จำเป็นต้องรกเสมอไปเราก็สิมาหาทางหญ้าทางหยังออกสินะบ่ให้มันรกเดี๋ยวมันจะเป็นบ่อเกิดของสัตว์เลื้อยคลานต่างๆเป็นอันตรายต่อชีวิต <laughs> และนี่ค่ะไปได้บักม่วงมาบักม่วงเฮียนคนอื่นแต่ว่ามันหล่นมาสวนเจ้าของเป็นของเจ้าของคือเก่าค่ะสองหน่วยหวานปากหลังจากนั้นเขาเจ้าก็พากันมาหาเสียงมาหาเสียงอีหยังตีมาหาเสียงนายกมาหาเสียงสอทอนั่นล่ะบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้คึกคืนแล้วก็อบอุ่นบอกคักอยากสิบอกว่าผู้ลงสมัครพุ่นค่ะวายมาตนาประตูพุ่นนะ น่าเอ็นดูบักคักตาฮักแห้งอันอันอันนี้ดูดิวกับหยอกเด้อค่ะบ่ดราม่าเด้อค่ะ <laughs> อย่าซีเรียสเด้อล่ะดินแดนนะได้ยินรถหาเสียงได้ยินรถแบบนี้เสียงดังๆโอ้ยนางตื่นตาตื่นใจบักคักโอ้ยตาหน่วยทองคำปัดนี่ร้านบักเธอจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ข้าวเช้าของเฮามื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนแม่ย่าฉันเฮ็ดแนวกินดอกเพราะว่าหยังตีถ่ายบ่ทัน <laughs> มื้อนี้แม่ย่าก็สิเฮ็ดแนวกินอีหยังว่าตีแม่ย่าก็สิเฮ็ดแกงอ่อมไก่ใส่บักหุ่งค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็กลายเป็นน้ำพริกติดบ้านที่เฮาขาดบ่ได้เลยเด้น้ำพริกอกไก่สูตรคีโตอันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์คุณพาดาฟู้ดเหมือนเดิมอยากสิบอกว่ารสชาติกลมกล่อมอร่อยกินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ยังคือว่ามีติดบ้านไว้บัดตีเวลาฉันเลี้ยงดินแดนเด้อหญิงฉันบ่มีแนวกินแม่นบ่ฉันก็กินน้ำพริกอันนี้แหละกับข้าวเจ้าก็อยู่ท้องก็อิ่มแล้วค่ะน้ำพริกของเขาก็จะทำจากอกไก่ล้วนๆโปรตีนแบบแน่นๆแซ่บแบบ clean ๆสำหรับคนที่ว่าควบคุมน้ำหนักบอกค่ะบอกเลยว่าไม่ใส่สารกันบูดและไม่ใส่ผงชูรสแล้วอีกอย่างโปรเดือนนี้จุกๆก็คือซื้อห้ากระปุกแถมห้ากระปุกเลยจ้าเดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจฉันสิถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้อยู่บนแคปชั่นและก็ใต้คอมเมนต์แล้วเขาก็สิมีตะกร้าใน TikTok พร้อมเด้เดี๋ยวฉันสิปักตะกร้าไว้ให้แล้วกันผู้สาวสายดูแลสุขภาพสายเฮสตอกเฮลสตีบอกเลยว่าน้ำพริกอันนี้ตอบโจทย์บ่คักเลยเด้ไม่ว่าจะกินกับเมนูอะไรข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็อร่อยหมดเลยจ้าส่วนฉันมื้อนี้ติก็สิกินข้าวกับบักม่วงแล้วก็น้ำพริกซ้ำนั่นแหละ <laughs> มันเข้ากันบ่ว่ามันเข้าอยู่เด้พากันนั่งกินข้าวเช้านี่สาม สี่ห้าคนร่วมกับประธานตุนเนาะก็เว้านัวหัวมวนหัวล้อกันคือเก่านี่แหละคือความสุขความสุขของครอบครัวความสุขของการได้อยู่ร่วมวงกินข้าวกันก็ยังมีคนถามอีกว่ายายกลับมาอยู่บ้านเลยบ่บ่กลับไประยองอีกบ่กลับค่ะกลับทุกเดือนเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้แหละปันมาทางเป็นสู่เพราะว่ายังตีงานของเฮามันเป็นงานอิสระสามารถรับงานได้ทุกสารทิศทั่วไทยค่ะจ้างเข้ามาได้เลย <laughs>